อยู่ในโหมดโสดเต็มร้อยมาได้สักพักใหญ่แล้วสำหรับนางเอกสาว กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวบินไปเรียนต่อด้านภาษาที่เกาหลีเป็นเวลา 4 เดือนแล้วงานนี้เลยมีภาพมาให้แฟนคลับกดไลค์รัวๆจนหายคิดถึงกระทั่งเซตภาพล่าสุด ดูแล้วหน้าตาของสาวกรีนจะแฮปปี้สุดๆ คล้ายคนมีความรักอีกครั้งโดยล่าสุดหลังจากที่มีภาพของกรีน อัษฎาพรที่โพสต์ภาพไปนั่งชมวิวแม่น้ำที่เกาหลี และเลื่อนไปมีภาพคู่กับหนุ่มปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยเกาหลี ออกมาให้เห็นในอินสตาแกรมของกรีน จนมีคนเอ๊ะเหมือนกันว่าเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ของกรีนหรือเปล่า เพราะภาพนั่งหันหลังคู่ที่เห็นนั้นก็โรแมนติกไม่เบาโดย กรีน อัษฎาพร ได้โพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาเกาหลี วันอื่นจออื่นนอซีไอเอชไฮ today the weather is nice แปลว่า วันนี้อากาศดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ความสัมพันธ์ที่หลายคนจับตามองนั้นจะเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่หรือไม่ ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งนั่นเอง